คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง 12 นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีชวด ประจำเดือน4จีน ปีขาล ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม ถึง 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ดวงชะตาของคุณเดือนนี้มีดาวมงคลฉายส่อง ทำให้ทิศทางดวงมีแนวทะยานขึ้น ด้านหน้าที่การงานและธุรกิจการค้ากลับมาคึกคักรุ่งเรืองอีกครั้ง สำหรับอุปสรรคที่ติดขัดเรื่องที่เจ้านายไม่ชอบหน้า อีกทั้งลูกน้องบริวารมักจะไม่ให้ความร่วมมือ เข้าเดือนนี้คุณจะพบผู้ใหญ่ช่วยคลี่คลาย ทำให้การงานราบรื่นเดินหน้า คุณต้องระวังเรื่องคำพูดคำจา โดยคิดก่อนพูดเสมอ และยังไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะจะเสี่ยงเข้าไปติดร่างแห ทำให้เดือดร้อนไปด้วย สำหรับดวงโชคลาภการเงินระยะนี้ดีขึ้น เนื่องจากมาพบเดือนพันธมิตร ส่งผลให้กระแสเงินสดรับไหลเข้าต่อเนื่อง ทั้งรายรับทางตรงจากเงินเดือนหรือยอดขาย อีกทั้งเงินพิเศษจากงานพิเศษและโชคทางลาภลอย สำหรับครอบครัว เดือนนี้มีความสงบสุข ดวงสุขภาพแข็งแรงดีพอใช้ ส่วนชะตาด้านความรักจะมีเสน่ห์เต็มเปี่ยม โดยจะมีเพศตรงข้ามมาใกล้ชิดคอยเอาอกเอาใจ อีกทั้งจะมีโอกาสพบเพื่อนต่างเพศที่รู้ใจ และมีโอกาสสานความสัมพันธ์จากเพื่อนยกระดับมาเป็นแฟน สำหรับดวงเรื่องญาติมิตรและการร่วมงานลงทุน ถือเป็นดวงปานกลางไม่ดีไม่เสียค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีชวดในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 วันที่ 27 และวันที่ 31 พฤษภาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 12 และวันที่ 24 พฤษภาคม วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ 5 วันที่ 17 และวันที่ 29 พฤษภาคม วันให้ร้ายได้แก่ วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 18 วันที่ 20 และวันที่ 30 พฤษภาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ